จะเดินทางไปไหนครับ
เดินทางไป
ขอโช
ขอโชค
ค กับแม่ตะเคียนคร
โตบั่
บ
โตบ่
วัดกำลังสร้างนะครับ มาถึงแล้ว ชุบ ขอย่าปทุมวดีนะครับ ไปกันเลยเด็กๆไป
มาไง
สาธุสวัสดีครับยัง
ครับยัง
ครับ ครับมา
ไหนดูมือ
ครับ
มืออุ่นไหม
เพราะว่ามันเอา
แม่ แม่จะไม่ตอบมันนะ แม่จะกินอะไร
พี่โฟก็โทรศัพท์มาให้คุณแม่หน่อย เป็นต้นตะเคียนที่สวยมาก ทำไมรู้สึกขนลุกก็ไม่รู้ ป่าไปจุดเลย มีคนจุดมาอย่าง ปกติเอาน้องพ่อล่ะ
พอมา
เราเอาตัวเดิมจุดก็ได้ ชุบ เนาะ เดี๋ยวแม่จุดก่อน อ่ะป้าปาจุดเลย ไหว้ด้วยสิ อ่ะพี่พ่อโต้จะสั่น นี่เดี๋ยวพ่อ โอ้โห เยอะ เยอะมาก นี่เดี๋ยวพ่อแนมเพิ่นมีหายเด้
หมดแล้ว ตอนนี้หมด แก๊สหมด
อ๋อ
ไม่ได้แน่ๆเลยต้องกลับไปจุดที่บ้าน
นี่เพิ่นมีหายเด้ เราเลือกไหม
แล้วก็บริจาคเอาเนาะ
เออ เดี๋ยวแม่ขอก่อน
แม่ไปขอมันเดี๋ยวป้าถ่ายให้
อ่ะไม่ต้องถ่ายให้แม่ด้วย
ครับ เป็นต้นตะเคียนที่ใหญ่มากเลยนะครับ เอามาให้ป้าป๋าอันหนึ่ง
ไม่ให้พอด
พอดเขย่าเลยไม่ให้ป้าป๋าอันหนึ่งเด้อ
ยัง
น้องเขย่าสิล่ะ
ยัง
เขย่าสิล่ะ
เอายังแม่
มา
น้องเขย่าเร็ว
พ่อเอาตังมาแม่จะทำบุญ
อ่ะ
เราได้แล้วนะคะ ไอ้ไข่ เดี๋ยวเราจะไปขออยู่บ้านกัน เดี๋ยวเราขอย่าแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปดูกันว่าเราจะได้ตัวไหน
ครับ ไปน้อง
เอามาอีก
มาหยิบมาให้ป้าป๋าอันหนึ่งน้องหยิบมาให้ป้าป๋าอันหนึ่ง
ยัง
หยิบไม้มาให้ป้าป๋าอันหนึ่งจะได้เลขไหนเร็ว นี่น้องหยิบมาให้นะครับ
ไหนเลข
ปึ๊บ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 
เลขอะไรอ่ะ
ไม่มี
ขออีกหน่อยอันนึง
ขออีกหน่อยอันหนึ่ง
ไหน ในมือน้องอะไร เลขหนึ่งแล้วนี่ หนึ่งกับอะไร
ไหนตัวนี้
แม่อะ
กับสอง
นี่
2 กับ 6
อ๋อ เอาเลขหกเหรอ
ใช่
ตัวนี้นะคะ โอเค
2 กับ 6 2 กับ 6
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปจุดนี่กัน
แล้วก็ไปจุดธูปไอ้ไข่นะครับ
เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราจะมาบอก
ขอโต
เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีเนาะ โอเค
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วย
ไปแล้ว